จากถนนย่านใจกลางกรุงลอนดอน เมืองหลวงประเทศอังกฤษ สู่ใจกลางอำเภอฉาวเซียน มณฑลซานตง ภาคตะวันออกของจีน เครื่องแต่งกายชุดจีนโบราณฮั่นฝูได้รับความนิยมนับวันมากยิ่งขึ้น ทำให้อำเภอฉาวเซียนพัฒนากลายเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมชุดฮั่นฝูที่กำลังเติบโตร้อนแรงของจีน หลายปีมานี้วัยรุ่นของจีนนับวันมากยิ่งขึ้น ชื่นชอบการสวมใส่ชุดจีนโบราณ กระแสนิยมดังกล่าวปรากฏเด่นชัดมากยิ่งขึ้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานี้ สตูดิโอถ่ายภาพชุดฮั่นฝูในกรุงลอนดอน เสนอโอกาสลองสวมใส่ชุดจีนโบราณยุคต่างๆให้กับผู้บริโภค และสามารถเรียนรู้ท่าทางการทักทายที่แตกต่างไปของแต่ละราชวงศ์ในประวัติศาสตร์จีนได้อีกด้วย
I think we, we shouldn't forget what we are.
จางลี่จินช่างแต่งหน้าและเป็นอีกผู้หนึ่งที่นิยมชุดฮั่นฝู กล่าวว่าพวกเราไม่ควรลืมว่าเราคือใคร และต้องรู้สึกภาคภูมิใจกับวัฒนธรรมของตน